สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหัวนาคำทั้งเจ็ดหมู่ เมื่อท่านทั้งหลาย ทั้งบ้านใกล้บ้านไกลบ้านเหนือบ้านใต้ ได้ทราบความมุ่งหมายของทางวัดแล้ว ทุกคน ทุกท่านต่างก็มีใจยินดีมาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน ร่วมกับทางวัดเพื่อจะได้นำกฐินไปทอดถวายแก่ภิกษุสงฆ์ผู้อยู่ ผู้อยู่จำพรรษาท่วนพรรษาการไตรมาส ในอาวาสวัดสว่างหัวนาคำ การทอดกฐิน ในครั้งนี้มิใช่เป็นกฐินส่วนบุคคล หากแต่จัดให้เป็นกฐินสามัคคีกล่าวคือทุกคนมีส่วนเป็นเจ้าของกฐินด้วยกันทั้งนั้นความมุ่งหมายของการทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้นอกจากจะมุ่งผลคือสงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์ให้ได้รับการยกเว้น ในเรื่องพระวินัยนิยมแล้วยังเป็นการรวบรวมทุนทรัพย์เข้าก่อสร้างเสนาสนะภายในวัด อีกส่วนหนึ่งด้วยจึงเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาสาธุการยิ่งนัก ประเพณีการทอดกฐินนี้เป็นประเพณีที่มีมาแล้วแต่ครั้งสมัยพุทธกาล และเป็นประเพณีที่พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทุกยุคทุกสมัยมีความนับถือ จัดว่าเป็นยอดของมหากุศลผลบุญจะเป็นปัจจัยทำให้ผู้ทอดกฐินนั้นได้ประสบซึ่งความสุขความเจริญในอิทธโลกและปรโลกตลอดกาลนานก่อนอื่นควรจะทำความเข้าใจ ในเรื่องกฐินเสียก่อนเพื่อเป็นการเพิ่มพูนศรัทธาประสาทะสืบต่อไป คำว่ากฐินก็คือผ้าที่สำเร็จขึ้นด้วยจิตศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหัวนาคำทั้งเจ็ดหมู่ พี่น้องบ้านใกล้ชิดติดกันมาร่วมเป็นเจ้าภาพ เมื่อสำเร็จเป็นผ้ากฐินแล้วก็นำไปทอดถวายแก่ภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา แล้วตลอดสามเดือนเรียกว่าทอดกฐินคำว่ากฐิน คือวางไว้ ทอดกฐินก็นำก็คือนำผ้าไปวางไว้ต่อหน้าสงฆ์อย่างน้อยห้ารูปโดยมิได้ตั้งใจถวายแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง กฐินนั้นเป็นทานที่มีความผิดแปลกแตกต่างกว่าทานอื่นๆหลายประการกล่าวคือ หนึ่ง จำกัดเวลจำกัดเวลาอาการทอดกฐินมีกำหนดเวลาระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนคือตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำของเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงกลางเดือนสิบสอง เป็นหมดเขต จะทอดก่อนหรือหลังจากนี้ไม่ได้ สอง จำกัดบุคคลคือภิกษุผู้รับผ้ากฐินนั้นอย่างน้อยต้องห้ารูปมากกว่านั้นไม่กำหนด สาม กำหนดสถานที่คือเวลาสวดให้ผ้ากฐินต้องสวดภายในกำหนดเขต แห่งสีมา สี่ จำกัดการรับมีโอกาสที่จะได้รับผ้ากฐินได้เพียงครั้งเดียวคือวัดหนึ่งวัดหนึ่งอาจจะได้รับ เพียงครั้งเดียวอ่า จะรับถวายหลายๆครั้งเหมือนทานอื่นๆ เช่นทอดผ้าป่าไม่ได้ อ่าห้าเป็นพระพุทธานุญาตคือเป็นทานที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไม่มีผู้ทูลขอ หก อ่าเป็นจัดเป็นสังฆทานคือเป็นทานที่มีผลาอานิสงส์มากเจ็ด มีอานิสงส์ทั้งผู้ให้ผู้รับแปดผู้รับย่อมได้รับการยกเว้นในการปฏิบัติพระวินัย มูลเหตุที่จะเกิดการทอดกฐินขึ้นนั้นมีเรื่องว่าภิกษุชาวเมืองปาไถรัฐสามสิบรูปจะมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณวัดเชตวันแต่มาไม่ทันพรรษาจึงซับพรรษาจึงพักจำพรรษาเสียที่เมืองสาเกตนะครับพอออกพรรษาแล้วก็รีบจะมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินกำฝนทนแดดมาตามทางที่มีมีเปลือกตมผ้าจีวรเปลือกชุ่มไปด้วยน้ำฝนจนมาถึงวัดเชตวันสมเด็จพระบรมศาสดา ทรงทราบถึงความลำบากของภิกษุเหล่านั้นจึงทรงพระพุทธานุญาตให้ภิกษุเหล่านั้น รับผ้ากฐินในระยะเวลาออกพรรษาไปแล้วหนึ่งเดือน จึงเป็นประเพณีทำกันมาทุกวันนี้อาคันต่อต่อมาการรับผ้ากฐินเกิดความลำบากขึ้นเป็นต้นว่าผู้ ผู้ รับผ้ากฐิน ผู้ถวายผ้ากฐินผ้ากฐินถวายไม่เพียงพอแก่พระสงฆ์สงฆ์ไม่รู้จะให้แก่ใครเป็นเหตุให้พระบรม เป็นเป็นเหตุให้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทเพิ่มเติมผ่อนผันความหาความสะดวกในธรรมวินัยประทานพระบรมพุทธานุญาตให้ภิกษุผู้จำพรรษาสิ้นสามเดือนมีจีวรเก่าแก่กว่าเพื่อนและฉลาดในพระธรรมวินัยเป็นผู้รับกฐินและให้ภิกษุที่จำพรรษาด้วยกันอนุโมทนาเป็นอันได้ชื่อว่าได้รับอานิสงส์ลดหย่อนผ่อนผันจากธรรมวินัยบางข้อคือเข้าไปในในละแวกบ้านโดยไม่ต้องอำลาเป็นต้น การทอดกฐินนั้นย่อมมีอานิสงส์มากกว่าทานอื่นๆเพราะผู้ถวายจะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติหลายประการหนึ่งเป็นผู้มีปัญญาสองรู้จักพูดสามปราศจากความตระหนี่และสี่มีความเลื่อมใสในพระอริยเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ซื่อตรงคงที่ทักษิณาคารของผู้ถวายย่อมจะได้รับอานิสงส์อันไพบูลย์ยิ่งไปกว่านั้นชนเหล่าใดพลอยอนุโมทนาก็ดี ช่วยขวนขวายในทานก็ดี ย่อมเป็นผู้มีส่วนบุญนั้นด้วยอำนาจแห่งกุศลผลบุญที่ผู้ถวายกฐินนี้เป็นกุศลผลบุญที่ใหญ่หลวง ผู้ถวายจะปรารถนาซึ่งอิทธวิบุญยผลใดๆในสัมปรายภพก็ให้สมเด็จสมสำสำเร็จสมดัง มโนรส ปรารความปรารถนาหรือถ้าจะปรารถนาพุทธภูมิก็ดีปัจเจกภูมิก็ดีสาวกภูมิก็ดีสาวิกาภูมิก็ดีเมื่อวาสนาบารมีแก่กล้าแล้วก็จะสำเร็จสมดังปรารถนายิ่งไปกว่านั้นการถวายผ้ากฐินย่อมให้ผลเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมคือได้รับผลเห็นทันตาดังตินบานบุรุษนะดังตินบานบุรุษ อ่า เป็นตัวอย่างซึ่งจะนำมาสาธกยกเป็นตัวอย่าง ดังต่อไปนี้อติเตกิระ ดัง ได้สดับ รับ ฟังในอดีตการล่วงแล้วแต่ปางหลังครั้งศาสนา ของมหากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเอโกปุริโสบุรุษชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่งเป็นผู้เข็นใจไร้ที่พึ่ง อาศัยอาสิริธรรมเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ด้วยทรัพย์นับได้แปดสิบโกฏ ด้วยยอมเป็นคนรับใช้ อาศัยอยู่กินหลับนอนในบ้านของท่านเศรษฐีวันหนึ่งท่านเศรษฐีถามว่า เธอมีความรู้อะไรบ้าง เขาตอบอย่างอ่อนน้อมว่า กับผม ไม่มีความรู้อะไรเลยขอรับ ท่านเศรษฐีจึงถามว่า อย่างนั้นเธอจะรักษาไร่หญ้าของเราได้ไหม เราจะให้ข้าววันละหม้อเพราะความยากจนจึงตอบตกลงทันทีแล้วเข้าประจำหน้าที่ของตนต่อไปแล้วมีชื่อว่าตินบานเพราะรักษาไร่หญ้าตั้งแต่นั้นบัดนั้นเป็นต้นไปวันหนึ่งเป็นวันว่างงานเขาจึงคิดว่าเรานี้เป็นคนยากจน เพราะไม่เคยทำบุญอันใด ไว้ในชาติก่อนเลย ชาตินี้จึงตกอยู่ในฐานะเป็นผู้รับใช้คนอื่น ไร้ญาติขาดมิตรไม่มีสมบัติติดตัวแม้แต่น้อยอ่าเมื่ออ่าเมื่อคิดดังนี้แล้วเขาก็ได้แบ่งอาหารที่ท่านเศรษฐีเอาให้อ่าวันละสองส่วนอ่าส่วนหนึ่งถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้เที่ยวบิณฑบาตอืมอีกส่วนหนึ่งไว้สำหรับตัวเองรับประทานอ่าด้วยเดชบุญกุศลอันนั้นอ่าท่านเศรษฐี เกิดความสงสารให้อาหารเพิ่มขึ้นอีกเป็นสองส่วนเขาได้ออกแบ่งออกเป็นสามส่วนถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งให้แก่คนจนทั้งหลายอีกส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับตัวเองเขาทำอยู่อย่างนี้เป็นเวลาช้านานแต่ต่อมาวันหนึ่ง เป็นวันออกพรรษาเราชนผู้มีศรัทธาทั้งหลายก็พากันต่างก็พากันทำบุญกฐินเป็นการใหญ่แม้แต่ท่านเศรษฐีผู้เป็นเจ้านายของเขาก็เตรียมตัวจะ จะถวายผ้ากฐินเหมือนกันจึงได้ประกาศให้ประชาชนทั้งหลายทราบโดยทั่วกัน เมื่อตินบานได้ ได้ยินดังนั้นก็ เกิดความเลื่อมใส ขึ้นในใจทันทีว่ากฐินนี้แหละจะเป็นทานอันประเสริฐ แล้วเขาก็ไปหาท่านเศรษฐีถามท่านเศรษฐี ถามท่านเศรษฐีว่ามี ถวายกฐินมีอานิสงส์อย่างไรบ้างท่านเศรษฐีตอบว่ามีอานิสงส์มากมาย นักหนาสมเด็จพระบรมศาสดาตรัสสมนาการ สรรเสริญ ว่า เป็นทาน อันประเสริฐ เมื่อเขาได้ทราบดังนั้นแล้วก็มีความโสมนัสปลื้มปิติเป็นอันมาก จึงพูดกับท่านเศรษฐีว่า กับผมมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนา ในการบำเพ็ญกุศลเป็นบำเพ็ญกฐินทานครั้งนี้ด้วยท่านเศรษฐีจะเริ่มงานเมื่อไหร่ครับ ท่านเศรษฐีตอบว่าเราจะเริ่มงานเมื่อครบเจ็ดวัน นับจากวันนี้ไป ตินบานได้ฟังดังนั้นก็ ดีใจยิ่งนัก ก็ได้กลับไปยังที่อยู่ของตนแล้วเกิดความคิดว่าเราไม่มีอะไรเลยแม้แต่ผ้าเพียงผืนเดียวเราจะทำบุญร่วมกับท่านเศรษฐีได้อย่างไร เขาคุ้นคิดอยู่เป็นเวลานานยิ่งคิดก็ยิ่งอัดอั้นตันปัญญาหาสิ่งที่จะร่วมอนุโมทนากฐินทาน กับท่านเศรษฐีไม่ได้ ในที่สุดเขาก็ได้เปลื้องเสื้อผ้า ที่เขานุ่งอยู่ออก พับให้ดีแล้วเย็บใบไม้ นุ่งแทนแล้วเอาผ้านั้นไปเล่ขายในตลาด ชาวตลาดทั้งหลายเห็นอาการเช่นนั้นก็พากันหัวเราะ หัวเราะเยาะ กันออกลั่นตลาดเขาชูมือขึ้นแถลงว่า ท่านทั้งหลาย จงหยุดก่อน อย่าหัวเราะข้าพระเจ้าเลยข้าพระเจ้ายากจนไม่มีผ้าจะนุ่งอาจจะขอนุ่งใบไม้แต่ในชาตินี้เท่านั้นชาติหน้าข้าพระเจ้าจะนุ่งผ้าทิพย์ครั้นพูดชี้แจงแก่ชาว ตลาด ดังนั้นแล้วเขาได้ออกเดินเล่ขายไปเรื่อยๆในที่สุดเขาก็ได้ขายผ้านั้นไปในราคาห้ามาสุกคิดเป็นเงินไทยก็หนึ่งบาทนั่นแหละสมัยก่อนนะแล้วนำผ้ามามอบให้แก่ท่านนำเงินมามอบให้แก่ท่านเศรษฐีเศรษฐีได้ได้ใช้ซื้อได้สำเร็จสำหรับเย็บไตรจีวร ในการครั้งนั้นได้ เกิดโกลาหลทั่วไปในหมู่ชนตลาดถึงเทพยดาในสกามาภพจรสวรรค์ฝ่ายพระเจ้าพระราณสีทรงทราบเหตุ จึงรับสั่งให้นำตัวตินบานเข้าเฝ้าแต่เขาไม่ยอมเข้าเฝ้าเพราะเขาละอายตัดถาม ถึงความเป็นไปของเขาโดยตลอด และทรงให้ ทรงให้ราช ราชบุรุษนำผ้าสโตรกราคาแสนตำลึงไปถวายเออไปมอบให้อ่าตินบาน พระราชทานให้ตินบานและมอบบ้านเรือนทรัพย์สินทรัพย์สมบัตินะครับทรัพย์สมสมบัติให้ตินบานแล้วโปรดให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีในเมืองพาราณสีมีชื่อว่าตินบาน อาเศรษฐีจำเดิมตินบานเศรษฐีจำเดิมแต่นั้นเป็นต้นมาครั้นต่อมาตินบานเศรษฐีมีเมื่อดำรงตำแหน่ง มีชีวิตอยู่พอสมควรแก่อายุไข แล้วก็ตายไปเกิดเป็นเทพบุตรในดาวดึงส์ดาวดึงส์พิภพเสวยสมบัติอยู่ในวิมานแก้ว สูงห้าโยชน์ มีนางอัปสรเป็นหมื่นเป็นบริวารส่วนสิริธรรมเศรษฐีคันตายจากโลกนี้ไปแล้วเกิดในดาวดึงส์สวรรค์พิภพมีนางอัปสรเช่นเดียวกับกับเศรษฐีตินบานกับตินบานเศรษฐี ท่านสาธุชนทั้งหลายนิทาน สาธกเรื่องตินบานบุรุษที่ยกมาเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์นั้นก็พอจะเป็นเครื่อง ชี้วัด ให้เห็นว่าแม้วัตถุที่จะทำบุญนั้นจะเป็นของเพียงเล็กน้อยแต่หากมีใจเลื่อมใสศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม บุญนั้นย่อม มีอานิสงส์อันไพบูลย์กฐินทานจะมีผลาอานิสงส์มากน้อยเพียงใดย่อมขึ้นอยู่กับหนึ่งวัตถุที่จะถวายเป็นของได้มาโดยชอบธรรมสองเจตนาครบสามประการคือหนึ่ง ก่อนแต่จะให้มีใจยินดีขณะกำลังให้ มีใจเลื่อมใส เมื่อให้แล้วมีความปลาบปลื้มยินดีไป ไม่เสียดาย สามถวายแก่ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลสี่ผู้ให้เป็นผู้มีมีศีล ฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายพึง ทำความปลาบปลื้มปิติดียินดีในกฐินทานที่ตนได้ถวาย ก็ย่อมจะได้รับอานิสงส์ดังต่อไปนี้หนึ่งกิติสโทซึ่งชื่อเสียงคุณสมความดี ย่อมพุ่งขจรสองวิสารโท ย่อมเป็นผู้องอาจ ผู้องอาจกล้าหาญในสมาคม สามสัมมูลโหอสัมมูลโห ใกล้จะตายไม่มีสติหลงไหลห้าปิโยเทวมนุษย์สานังเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายหก สุขติปรายภพปรายนา สุขติปรายนาตายแล้วย่อมเป็น ย่อมมีสุขติสวรรค์เป็นที่ไป เป็นที่ไปในเบื้องหน้าในท้ายที่สุดนี้นะครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ทุกท่านจงเจริญ ด้วยจะตุลพร จุจุตลพิษพรชัยคืออายุวันนะสุขภาละ ตลอดกาลและนานเทินสาธุ